พาชมทาวน์โฮมพื้นที่จุกๆ ตอบโจทย์คนมองหาบ้านโซนสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศในงบ สาม ล้านบาท ตรงนี้เลย บ้านสุขนิเวศ สิบสอง โครงการตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม ห้า นาทีถึงหน้ามอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เชื่อมต่อเส้นทางหลักถนนสุขสวัสดิ์และเลียบกาญจนาภิเษกการเดินทางใกล้จุดขึ้นลงสองทางด่วนภายใน สิบ นาที ทางด่วนเฉลิมมหานครและวงแหวนกาญจนาภิเษกทางใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ในอนาคต สถานีพระประแดงก็เดินทางถึงได้ใน ห้า นาที มีแหล่งช้อปปิ้งโดยรอบ ทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม สอง แมคโคร และซุปเปอร์มาร์เก็ตอื่น ๆ อีกมากมาย โครงการมีทั้งหมด เก้าสิบสี่ ยูนิต ถือว่ามียูนิตน้อยที่สุดในโซนนี้เลยนะคะ ส่วนกลางมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและสวนพร้อมโซนออกกำลังกายและสนามเด็กเล่น พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยมีรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและกล้อง ซี ซี ที วี ทาวน์โฮม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ใหญ่สุดบนทำเล แต่มาในราคาที่ถูกกว่าบ้านเดี่ยวถึง สาม เท่า พร้อมใช้วัสดุคุณภาพดี หน้ากว้างบ้าน หก เมตร จอดรถยนต์ได้ สอง คัน พร้อมจุดรองรับการติดตั้ง อี วี Charger มาพร้อมประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี เกรดดี ใช้โครงหลังคาแบบสำเร็จรูป ป้องกันการเกิดสนิมได้ดี หลังคาเลือกใช้วัสดุคุณภาพดีอย่าง ซี แพ็ค โมเนีย ทนความร้อนกันเสียงได้ดี ซึ่งโดยมากทาวน์โฮมราคานี้จะเลือกใช้กระเบื้องลอนคู่กันค่ะ บ้านที่นี่มี type เดียวให้เลือกหลังมุมหรือหลังกลางนะคะ ชั้น หนึ่ง พื้นที่ living จัดเซตโซฟาได้สบายๆ dining ติดกับพื้นที่เตรียมอาหาร หากอยากต่อเติมครัวที่หลังบ้านก็ทำได้เลย นอกจากนี้ยังมีห้องอเนกประสงค์ จัดเป็นห้องทำงาน ห้องทำการบ้านคุณลูก หรือจะเป็นห้องไลฟ์ขายของก็ได้ค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลย ชั้น สอง มี สาม ห้องนอน โดย Master Bedroom สามารถวางเตียง King Size ได้ พร้อมห้องน้ำและระเบียงในตัว มาพร้อมช่องเปิดขนาดใหญ่ไว้เปิดรับแสงธรรมชาติ และยังมีพื้นที่วาง closet แนวยาวพร้อมโต๊ะแต่งหน้าได้เหลือๆเลย ถัดมาที่ห้องนอนที่ สอง วางเตียง queen size ได้พร้อมจัดมุมโต๊ะทำงานติดหน้าต่างได้ และห้องสุดท้ายห้องนอนที่ สาม หากใครไม่ต้องการเป็นห้องนอน ก็สามารถจัดเป็น Family Area หรือจัดเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ห้องน้ำอ่างก่อท็อปหินแกรนิตวัสดุและสุขภัณฑ์เกรดดีทนทาน สำหรับใครที่หาบ้านทำเลสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทาง แต่อยากได้พื้นที่ใหญ่พลาดไม่ได้กับบ้านสุขนิเวศ สิบสอง เริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ บ้านสุขนิเวศ สิบสอง ความสุขที่คุณสัมผัสได้